อย่าสิ้นหวัง ถ้ายังมี ลมหายใจ ในวัน ที่ร่างกายไม่เหมือนเดิม แต่หัวใจ ยังเดินต่อไปได้ ในวัน ที่เรานอนอยู่บนเตียงคนป่วย โลกจากภายนอก อาจดูไกลเกินเอื้อม ในวัน ที่เรานั่งอยู่บนรถเข็น ความรู้สึกอิสระ อาจเหมือนถูกพรากไป ในวัน ที่แขนขาอ่อนแรง สิ่งง่ายๆ ที่เคยทำได้ กลับกลายเป็นเรื่องท้าทาย เราอาจถามตัวเอง ว่าอนาคตของฉัน จะเป็นอย่างไร ชีวิตที่เหลือ จะเดินไปทางไหน และบางครั้ง คำถามเหล่านี้ อาจทำให้ใจเรา เศร้าเงียบลง แต่ในความเงียบเหล่านั้น ยังมีเสียงหนึ่ง ที่ดังอยู่เสมอ เสียงของหัวใจ ที่ยังไม่ยอมแพ้ แม้ร่างกาย จะเปลี่ยนไป คุณค่าของคน ไม่เคยเปลี่ยน คุณค่าของคน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับขาเดิน หรือแขนที่ขยับได้ แต่มันอยู่ที่หัวใจ ที่ยังกล้าฝัน และยังกล้าสู้ต่อไป โลกใบนี้ ไม่ได้สร้างมา ให้ทุกคนเหมือนกัน แต่โลกใบนี้เปิดกว้างพอ สำหรับทุกคน ที่ไม่หยุดพยายาม แม้เรา จะนั่งอยู่บนรถเข็น แม้เรา จะใช้เพียงปลายนิ้วพิมพ์คำ แต่เรา ยังสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตนี้ได้ อย่างที่หลายคนเคยทำ ไม่มีชีวิตไหน ที่ไร้ค่า ไม่มีอนาคตไหน ที่ไร้ความหวัง และไม่มีร่างกายไหน ที่ไร้โอกาส หากวันนี้ เรายังหายใจอยู่ หากวันนี้ เรายังคิดได้ แปลว่าเรา ยังมีพลัง ที่มากกว่า สิ่งที่เราคิดเสมอ อย่ายอม ให้ข้อจำกัดมากั้นฝัน อย่ายอม ให้คำดูถูก มากลบเสียงหัวใจ และอย่ายอม ให้ความกลัว มาปิดโอกาสของเรา ในวัน ที่ร่างกายไม่เหมือนเดิม บางครั้ง หัวใจเรา กลับแข็งแกร่ง ยิ่งกว่าที่เคยเป็น จงสร้าง กำลังใจ ให้ลุกขึ้นสู้ ในแบบของตัวเราเอง แม้จะไม่ใช่ การเดินแบบเดิม แต่ก็ยังเป็น ก้าวต่อไป ที่มีความหมาย ไม่แพ้กัน